ตอบคำถามพี่คนนี้นะครับโอ้โหคอมเมนต์มานะฮะ แรงนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะกันผมขออนุญาตนะครับอธิบายนะครับชี้แจงประเด็นนี้นะครับที่คุณพี่มนตรีนะครับ ว่ามานะครับว่านะครับเอาประโยคสุดท้ายก่อนนะครับว่า พากันเพิ่มมลพิษกันเข้าไปนะฮะนะครับ คือเป็นอย่างนี้ครับพี่มนตรีนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามีขยะนะครับผมย้ำนะครับเรามีขยะชีวมวล ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้หรือเป็นเศษไม้แบบนี้นะครับที่ นะครับผุแล้วนะครับ ผุแล้วนะครับมอดกินแล้วปลวกกินแล้วครับถ้าเราปล่อยทิ้งไปมอดก็จะกินปลวกก็จะกินหมดครับเราจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับทีนี้นะครับเราก็เลยพยายามหาวิธีกำจัดนะครับเพราะว่าอะไรครับตั้งไว้ข้างบ้านปลวกนะครับกินกองไม้ไม่พอลามเข้าไปกินถึงในบ้าน นะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับคำถามคือแล้วเราจะ กำจัดขยะชีวมวลเหล่านี้ได้ยังไงผมถามพี่มนตรีหน่อยครับ นะครับกองทิ้งไว้มีปัญหา นะครับใบเอาไปทำปุ๋ยหมักได้ คำถามคือ ถ้าไม่เผา แล้วจะกำจัดได้ยังไงครับพี่มนตรี นะครับทีนี้นะครับสรุปคือต้องกำจัดครับผมรู้เลยพี่มนตรีตอบแน่นอนว่าต้องกำจัดแต่จะกำจัดยังไงล่ะนะเมื่อกี้นะครับพี่มนตรีบอกว่านะครับในคอมเมนต์ว่านะครับก็แค่เผาจะตั้งชื่อไบโอชาให้มันดูยากทำไมจริงนะ ก็แค่เผาบนดินนะครับแล้วก็นะครับอันไหนดับทันก็ได้ถ่านก้อนสีดำๆอ่ะนะครับที่พี่มนตรีบอกนะครับไอ้ก้อนสีดำๆเนี่ยนะฮะนั่นแหละถ่าน ถูกครับพี่มนตรีพูดถูกอันนี้คือถ่านครับ แต่ประเด็นคือถ้าพี่มนตรีนะครับเผาบนดินสิ่งที่จะทำให้เกิดมลพิษ นะครับมันคือขี้เถ้ามันคือนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่โดนเผาแล้วก็กลายเป็นก๊าซคาร์บอนเนี่ย ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับพี่มนตรีนะครับมันทำลายและมันไม่ใช่แค่มลพิษครับแต่มันจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะเพราะมันเป็นก๊าซเรือนกระจกครับพี่ศึกษาดูดีๆนะฮะ นะครับทีนี้เราต้องกำจัดถ้าพี่มนตรีไปเผาบนดินจะได้ขี้เถ้ามากกว่าถ่านผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันจะนะครับได้ถ่านมันได้ครับเผาบนดินก็ได้ถ่านครับ แต่ถ่านที่เผาบนดินไม่ใช่ไบโอชานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านอุณหภูมิสูง นะครับถ่านบนดินเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำเพราะอะไรครับ ต้องเข้าใจนะว่าอุณหภูมิมันต่ำเพราะว่า นะครับ อากาศมันความร้อนมันกระจายตัวนะครับมันไม่ได้โดนควบคุมในที่ที่มันจำกัด เข้าใจไหมฮะนะครับเราเลยนะครับต้องใช้หลุม0 บาทนะครับ ต้องใช้หลุม0 บาทก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุนนะง่ายไม่ต้องลงทุนไม่ต้องออกเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขามีทุนหน่อยครับต้องการถ่านที่บริสุทธิ์ถึงขั้นกินได้เนี่ยก็ใช้เตาทรงกลวยแบบนี้นะครับเป็นเหล็กก็ได้เป็นสเตนเลสก็ได้เป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ได้หมด นะครับใช้เครื่องมือวัดได้เห็นไหมครับเราก็จะทำอะไรครับทำถ่านที่มีคุณภาพก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นแหละเราก็นำมากักเก็บไว้ในรูปแบบของเป็นแท่งนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นถ่าน ไบโอชานะครับที่บริสุทธิ์ครับสามารถกินได้เพื่อนๆสามารถทำน้ำด่างได้ นะครับ อย่างที่พี่มนตรีบอกอะนะครับถ้าไปเผาแบบนั้นอะนะครับพี่มนตรีก็จะได้ถ่านแบบนี้แหละแต่ได้น้อยและเป็นถ่านที่คุณภาพต่ำครับ นะครับส่วนมากก็จะเป็นขี้เถ้านะครับประมาณ 80% เนี่ยเป็นขี้เถ้าแน่นอนเพราะเขาโดนอากาศโดนออกซิเจนเยอะเกินไปนะครับนี่ก็คือชี้แจงนะครับประเด็นด่วนประเด็นร้อนนะครับของพี่มนตรีนะครับนะครับลองศึกษาข้อมูลใหม่นะครับว่าประโยชน์จากการใช้เตาทรงกลวยถามว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาพูดกันมาแบ่งปันกันเพราะอะไรครับเพราะมลพิษนี่แหละครับพี่มนตรีนะครับเรากำลังช่วยกันลดมลพิษด้วยซ้ำนะฮะเพราะไอ้ขยะพวกนี้นะครับถ้าไม่กำจัดมันก็เป็นปลวกเป็นมอดแล้วก็เข้าไปกัดกินอยู่ในบ้าน นึกออกไหมครับ เราต้องรีบกำจัดครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังระยะยาวนะครับและที่สำคัญก็คือเมื่อเรากำจัดแล้วเราได้ วัตถุดิบนะครับที่ไปบำรุงดินที่ไปปิ้งย่างที่ไปหุงต้มที่ไปทำน้ำด่างครับคุณภาพสูงเห็นไหมครับมันมีประโยชน์มากกว่า เราไปเผาบนดินด้วยครับเพื่อนๆฝากคลิปนี้ไว้นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ